เราตั้งสมาธินะครับ ตั้งจิตรวมเป็นหนึ่งพร้อมๆกันนะครับกล่าวนโมสามจบครับ นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวอาตูจะพูดคำ ไหว้องค์พระพิฆเนศเทพนะครับ ไม่ต้องตามนะฮะ โอมศรีคเนสายะ โอมนะโมคเนชชา โอมนะโมชีวยา โอมชีวะปราปทีเยนามา โอชรีสราบานาเยนามา โอมพบปะนันทะเทวดาเยนามา กล่าวพร้อมกันนะครับ ลูกกราบบูชา
ลูกกราบบูชา
องค์พระพุทธ
องค์พระพุทธ
พระธรรม
พระธรรม
พระสงฆ์
พระสงฆ์
องค์พระพรหมเทพ
องค์พระพรหมเทพ
องค์พระพิฆเนศเทพ
องค์พระพิฆเนศเทพ
พ่อแก่
พ่อแก่
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
เทพทางด้านศิลปะการแสดงทุกองค์
เทพทางด้านศิลปะการแสดงทุกองค์
ลูกกราบบูชา
ลูกกราบบูชา
องค์พระแม่ธรณี
องค์พระแม่ธรณี
องค์พระแม่คงคา
องค์พระแม่คงคา
องค์วายุ
องค์วายุ
จันทรเทพ
จันทรเทพ
สุริยเทพ
สุริยเทพ
ลูกกราบบูชา
ลูกกราบบูชา
พระสยามเทวาธิราช
พระสยามเทวาธิราช
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์
บิดามารดา
บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ลูกขอกราบถวายเครื่องบูชา
ลูกขอกราบถวายเครื่องบูชา
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
เครื่องหอมและดอกไม้
เครื่องหอมและดอกไม้
เพื่อขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เพื่อขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และฟ้าดิน
และฟ้าดิน
กระทำการเปิดกล้องถ่ายทำ
กระทำการเปิดกล้องถ่ายทำ
ละครเรื่องสาปพระเพ็ง
ละครเรื่องสาปพระเพ็ง
ขอทุกพระองค์จงอำนวยชัยให้พร
ขอทุกพระองค์จงอำนวยชัยให้พร
แก่ลูกทั้งหลาย
แก่ลูกทั้งหลาย
ให้งานสะดวกราบรื่น
ให้งานสะดวกราบรื่น
ปราศจากอุปสรรค
ปราศจากอุปสรรค
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ
อาเพศภัยทั้งหลาย
อาเพศภัยทั้งหลาย
ขออย่าได้มากล้ำกลาย
ขออย่าได้มากล้ำกลาย
และขอให้ผลงานละครเรื่องสาปพระเพ็งนี้
และขอให้ผลงานละครเรื่องสาปพระเพ็งนี้
จงมีชื่อเสียงโด่งดัง
จงมีชื่อเสียงโด่งดัง
ไปทั่ ทุกสารทิศ
ไปทั่วทุกสารทิศ
เป็นที่นิยมชมชอบ
เป็นที่นิยมชมชอบ
ของผู้ชมทั่วราชอาณาจักร
ของผู้ชมทั่วราชอาณาจักร
หากลูกกระทำการอันใด
หากลูกกระทำการอันใด
อันเป็นการล่วงเกินองค์ท่านไป
อันเป็นการล่วงเกินองค์ท่านไป
ด้วยกายกรรม
ด้วยกายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ลูกกราบขออโหสิกรรม
ลูกกราบขออโหสิกรรม
ขอความสุขสวัสดีมีชัย
ขอความสุขสวัสดีมีชัย
จงบังเกิดแก่ลูก
จงบังเกิดแก่ลูก
และทุกคนในทีมงาน
ตรงนี้ถอยและทุกคนในทีมงานด้วยเถิด
ตรงนี้ถอยนิดนึง ขอบคุณมาก ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้บอกนะ จะได้เบิกข้างหน้าออก สวัสดี
ขออนุญาต
เขากำลังร้อน อย่าเล่นเยอะ ถามพี่การ์ตูนหน่อยว่ามันอยู่ให้มึง นะไม่ยอมแล้ว
ไม่ยอม
เอาไปได้เลยครับ โอเคฉันควรจะถ่ายบ้าง
ฮะ
โอ้โหแน่นอนจริงเข้าตรงนี้
ขอสองขอสองใบ ขอสองใบ
โอเคครับ กล้องกลางครับกล้องกลางครับ
ขอผมสองใบ
เลนมึงมึงถ่ายได้ไหมมึงถ่ายผ่านมึงถ่ายได้ไหม
ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
มึงเคลียร์
ปัง
ไปไหน
เบิร์ดเบิร์ดเลยนะ ยา ยาอย่ามานี่เลย
จริง